ทุกคนรู้ยังว่าเจ๊ต๊อกแต๊กตำแรดแซ่บนัวเขาย้ายร้านแล้วนะ เดี๋ยวเหมยจะทำต้มยำเอาไปให้เจ๊ต๊อกแต๊กค่ะคิดอะไรไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำอะไรไปให้ เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าก็เยอะมากเพราะว่าเหมยถ่ายตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะคลิปนี้รู้อยู่แล้วว่านางอ่ะจะย้ายร้านแต่ก็ไม่รู้กำหนดการว่าจะย้ายมาเมื่อไหร่
พี่เหมยพี่เอาไปทำอะไรเยอะแยะ
ต้มยำน้ำข้น เอาไปให้เจ๊ต๊อกแต๊กตำแรดแซ่บนัวทุกคนรู้จักไหม เขาเปิดร้านใหม่ เขาย้ายร้านมาใหม่ และเดี๋ยวเหมยพาไปดูว่าร้านเขาอยู่ไหน ใกล้ร้านเหมยมากทุกคน รอบที่แล้วตอนเหมยย้ายร้านมาใหม่ เขาเอาขนมจีนมาให้ใช่ไหม เอาขนมจีนมาให้ฉัน
ไม่เอามาให้กินเฉยๆ
ดูดิ ดูดิ
ก็คือกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็คือเททิ้งแหละ
ส้มตำร้านดังนะจ๊ะ
เออ
รอบนี้เราเอาต้มยำน้ำข้นไปให้เลย8 ถุงจุกๆจ้ะ ไปเดี๋ยวพาไป มอไซค์ไปเลย ฟ้าสวยมาก
ไปกันค่ะเดี๋ยวเหมยจะพาแว้นมอไซค์ไปหาเจ๊ต๊อกแต๊กร้านเหมยไปหน่อยเดียวเองนะร้านเจ๊ต๊อกแต๊กอะอยู่ตรงทีปาร์กอะค่ะทุกคนเหมยขับรถไปกันตอนประมาณ6 โมงค่ะทุกคนจริงๆเดินไปก็ใกล้นิดเดียวเองค่ะมันไม่ได้ไกลมากแต่ว่าถือของไม่ไหวค่ะก็ให้อีกายมันพามาทุกคนมันเลยร้านเหมยนิดเดียวเองอะทีปาร์คเนี่ยทุกคนเห็นป้ายนี้ไหมเนี่ยป้ายทีปาร์คเนี่ยเข้าไปเลยค่ะที่จอดรถเยอะมากบอกเลยสะดวกสบายกว่าร้านเก่าแน่นอนค่ะ
นี่เลย จอดจอดจอด
ยังไงยังไงอะไรเธอโอ
เอามาให้ ดีใจด้วยนะคะ
้ย งงมากไม่ได้
เห็นไหมทุกคน
งงมาก
แม่เขาย้ายร้านมาแล้วนะอยู่ที่ทีปาร์ค
เออ
พามาแล้วถ่ายมาตั้งแต่ร้านเลยใกล้กันมาก
อะไรเธองงมาก ใครถามหาเหรอ ไปถ่ายกันสักหน่อยเออไปถ่ายกันสักหน่อย
ไม่ก็มา ใช่ถ่ายแล้วถ่ายตั้งแต่มาเลยนี่มาดูร้านทุกคนมาร้านเลิศนะ
มาหาฉัน เอ อนี่เธอ ใครมาหาฉันก็ไปหาเหมยก่อนค่อยมากินนะคะ
ร้านใกล้กันมากร้านเลิศมากนะห้องแอร์ด้วยเห็นไหม
ได้ ก็กินเกพาฉันมานี่เปิดเลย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 มาเธอมา
เลิศมากมานี่ห้องแอร์เย็นฉ่ำเว้ย ห้องแอร์เย็นฉ่ำมากมีน้ำปลาร้าด้วยหวัดดีค่ะ มีน้ำปลาร้าด้วย ดูดิ
ขอบคุณเจ้าของร้าน
ยินดีกับแม่มาก
ซอเหมยค่ะดอนนี่แหละเหมยหมึกเป็นค่ะ
ดูลูกค้าแม่เยอะมากปังมากโอ้ยแซ่บๆนะคะ
ขอบคุณเด้อขอบคุณได้ล่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเหมยกลับร้านก่อนนะแม่
ทุกคนรู้ยังว่าเจ๊ต๊อกแต๊กตำแรดแซ่บนัวเขาย้ายร้านแล้วนะเดี๋ยวเหมยจะทำต้มยำเอาไปให้เจ๊ต๊อกแต๊กค่ะคิดอะไรไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำอะไรไปให้เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าก็เยอะมากเพราะว่าเหมยถ่ายตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะคลิปนี้รู้อยู่แล้วว่านางอ่ะจะย้าย